แม่ค้าจ๋าขอเมลอนลูกหนึ่งจ้า นี่แม่ค้าขอเมลอนลูกหนึ่งจ้า
แม่ลูกค้ามาซื้อของไม่ได้ยินเหรอ เอาใส่ถุงให้ลูกค้าสิ
เออ จ้ะจ้ะ
เอาคุณป้าตาบอดเหรอคะ มันไม่เป็นไรจ้ะ นี่คุณฉันว่าคุณลุกมาขายเองดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
อุ้ยป้านี่มันแตงโมไม่ใช่เมลอน
เออขอโทษจ้า
ไม่เป็นไรจ้ะหนูเข้าใจ นี่คนสรุปจะขายไหมเนี่ย คน
มีอะไรกันหรือเปล่าครับคุณลูกค้า
จะอะไรกันล่ะก็แม่ค้าคนนี้ไม่สนใจขายของแล้วให้ป้าตาบอดคนนี้ขายแทนดูสิเนี่ยป้าเขาหยิบผิดหยิบถูกเลยเนี่ย
แล้วคุณลูกค้าจะรับอะไรอะครับ
ฉันจะเอาเมลอน
นี่ครับ50 บาทครับ
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ คิม นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย ลูกค้ามาซื้อของอ่ะ คุณนั่งเล่นโทรศัพท์ แถมคุณยังใช้แม่ผมขายของอีก คุณก็รู้นี่ว่าแม่ผมตาบอดอ่ะ
โหเว้ยอะไรนักหนาวะไก่แค่ขายของแค่เนี้ยก็ไม่รู้เรื่อง แทนที่จะช่วยขายของภาระจริงๆ
เฮ้ยคุณพูดกับแม่ผมแบบนี้ได้ไง คุณขอโทษแม่ผมเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ฉันไม่ขอโทษ ก็ฉันพูดจริงๆนี่แม่คุณเป็นภาระจริงๆให้มาช่วยขายของก็ช่วยไม่ได้แถมหาเงินมาเท่าไหร่ก็ต้องเอาไปรักษาแม่คุณหมด พูดตรงๆนะบาสตราบใดที่แม่พี่ยังอยู่อะต่อให้ขายผลไม้กี่สิบปีสิบชาติมันก็ไม่รวยขึ้นมาหรอก นี่พี่จะตบฉันเหรอฮะ เอาสิตบเลยเป็นไงเป็นการวันนี้จะได้รู้ไปเลยว่าพี่มันหน้าตัวเมียทำร้ายแม้กระทั่งผู้หญิง
มันจะมากเกินไปแล้วนะคิม ที่เรามีกินมีใช้ทุกวันนี้ มันก็เพราะแม่พี่ให้เงินมาลงทุนนะ
แหมเก่งนะก็อยู่กับแม่ตาบอดพี่ไปเลยฉันไม่ทนละ
เออ ไปเลยไปเลยนะแล้วอย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีก
ฝันไปเถอะฉันไม่มีทางกลับมาแน่นอนคนอย่างฉันนะหาผัวใหม่ได้ดีกว่าพี่ตั้งเยอะ
เออไปเลยนะเว้ยแล้วอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
บาส แม่ขอโทษนะ ที่ทำให้ลูกต้องเลิกกับแฟน คิมมันก็พูดถูก เพราะแม่ บาสถึงได้ไม่รวยสักที ขายของได้เท่าไหร่ก็ต้องมารักษาแม่ แม่นี่เป็นภาระของลูกจริงๆเลย
แม่ครับ ผมไม่สนใจหรอกนะครับว่าใครเขาจะพูดยังไงอะ แต่ผมเชื่อครับว่าวันหนึ่งอะร้านเราจะขายได้ดี แม่คอยดูนะครับ ผมจะทำให้คิมมันเสียใจที่มันทิ้งผมไปอะ ไก่แค่ผู้หญิงเห็นแก่ตัวคนเดียวเนี่ย จะไปเสียใจทำไมวะไอ้บาสอย่างน้อย ก็ยังมีแม่วะที่รักเราอะ เฮ้ย โอ้ย จะทอดปลาไปหยิบเปลือกแตงโมมาทอดอีก เหม่ออะไรวะเนี่ยไอ้บาส เดี๋ยวนะ นึกออกแล้วว่าขายอะไรถึงจะรวย แตงโมเขย่าไหมครับ แตงโมเขย่าไหมครับ
บาส ไอ้เปลือกแตงโมทอดเนี่ยมันจะขายได้เหรอลูก
ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับแม่แต่ผมเชื่อว่ามันต้องขายได้แน่นอน
แตงโมเขย่าทำไม ดูแปลกๆจังเลยครับ
อ๋อ มันก็คือเปลือกแตงโมเนี่ยแหละครับผมเอามาชุบแป้งแล้วก็โรยผงปรุงรสครับมันจะคล้ายๆกับเฟรนช์ฟรายอะครับ คุณลูกค้าลองชิมดูไหมครับ
ได้ครับ อืม อร่อยดีครับ แถมแปลกๆด้วยอ่ะแต่มันก็อร่อยอ่ะงั้นผมเอาถุงหนึ่งโรยผงปาปริก้าให้ผมนะ
ได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อืม
แตงโมเขย่าเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินคิดได้ไงเนี่ยพ่อค้า งั้นฉันขอถ่ายคลิปได้ไหมเอาเผื่อไว้ลงโซเชียล
ได้เลยครับ ว่าแต่คุณลูกค้าจะรับแตงโมเขย่าด้วยไหมครับ
ได้ค่ะงั้นฉันรับ2ถุง เอาผงวิงแซบค่ะ
ได้ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับได้แล้วครับ40 บาทครับผม
ดูสิคะน่ากินมากเลยพ่อค้าก็ หล่อด้วย40 บาท นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่นะคะทุกคนเปลือกแตงโมทอด อร่อยมากเลยค่ะเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย อย่าลืมมาทานกันนะคะทุกคนน่าทานมากแล้วก็พ่อค้าก็หล่อด้วย
โห นี่ขนาดวันแรกนะเนี่ย ขายได้ตั้งหลายพันเนี่ยแม่
เหรอ บาสขายได้ต้องหลายพันเลยเหรอ โอ้
ใช่ครับ ถ้าเราขายหมดแบบนี้ทุกวันนะ คงจะดีมากๆเลยอ่ะแม่เราคงได้เงินเยอะเลยอ่ะ
แม่ว่าเรามาถูกทางแล้วนะบาส
จริงครับแม่ ถ้าเราขายได้แบบนี้ทุกวันนะครับ อีกหน่อยอ่ะผมต้องมีเงินพาแม่ไปผ่าตัดตาแน่ๆเลยครับ
แล้วล่ะลูก
พี่ครับอันนี้ปาปริก้าครับครับ อันนี้หม่าล่าของคุณลูกค้าครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ใช่ร้านแตงโมเขย่าคุณบาสหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมคุณลูกค้ารับกี่ถุงดีครับ
เอาถุงหนึ่งค่ะ ใส่เป็นผงปาปริก้านะคะ
ได้ครับ
ท่าทางน่าอร่อยนะคะเนี่ย ถ้างั้น ขอชิมได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าเปลือกแตงโมที่มันดูไม่มีประโยชน์เนี่ยจะอร่อยได้แบบนี้อะค่ะ ตอนแรกเนี่ยฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะคะว่าเปลือกแตงโมทอดรสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง แต่พอลองชิมเนี่ยอร่อยแปลกดีมากๆเลยค่ะ ว่าแต่คุณได้ไอเดียนี้มาจากไหนเหรอคะ
อ๋อไอเดียมันมาจากความซุ่มซ่ามของผมเองอะครับ มันมีอยู่วันหนึ่งผมจะทอดปลาครับแต่ทีนี้ผมเหม่อลอยไปหน่อยเลยไปหยิบไอจานเปลือกแตงโมที่มันอยู่ข้างกันเนี่ยมาทอดครับ ทีนี้ผมก็เลยเกิดไอเดียครับเอามาทำเป็นธุรกิจนี่แหละครับ
เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันไม่ได้ตั้งใจแค่จะมาซื้อแตงโมทอดหรอกนะคะ
อ้าวแล้วคุณหมายความว่าไงอะครับ
ฉันสนใจอยากร่วมลงทุนธุรกิจแตงโมเขย่ากับคุณนะคะ
จริงเหรอครับนี่คุณเป็นนักลงทุนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันเห็นคลิปแตงโมเขย่าของคุณในเน็ตอะค่ะ ฉันว่าธุรกิจของคุณอะมันน่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วฉันก็ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมันสามารถต่อยอดเป็นแฟรนไชส์ได้เลยอะค่ะ
แต่ผมไม่ได้คิดไปไกลถึงขั้นนั้นหรอกครับ แต่ถ้าจะทำแฟรนไชส์จริงๆเนี่ย มันต้องใช้งบเยอะมากๆเลยไม่ใช่เหรอครับ
เรื่องนี้คุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ฉันเนี่ยจะเป็นคนลงทุนให้คุณก่อนก้อนแรก10 ล้านบาทค่ะ แต่ว่าคุณต้องจดลิขสิทธิ์ก่อนนะคะ เป็นธุรกิจที่มี branding เป็นของตัวเอง ส่วนเรื่องส่วนแบ่งอะค่ะ เราค่อยคุยกันอีกทีก็ได้ คุณลองเอากลับไปคิดดูก่อนนะคะ
10 ล้าน
ใช่ค่ะ10 ล้าน
เราจะรวยแล้วเหรอเนี่ย ขายแตงโมเขย่าอยู่ดีๆก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจซะงั้น
ธุรกิจบนโลกใบนี้ค่ะล้วนแต่มีไอเดีย ถ้าเรามีไอเดียทุกอย่างบนโลกเนี้ยก็ล้วนแต่เป็นไปได้
แม่มองเห็นผมไหมครับ
บาส ในที่สุดแม่ก็เห็นหน้าลูกสักที
ผมก็ดีใจเหมือนกันครับในที่สุดแม่ก็กลับมามองเห็นได้สักทีอะครับ
ยินดีด้วยนะคะ ทั้งเรื่องร้านแล้วก็เรื่องแม่ของคุณ
ที่ผมมีทุกวันนี้ได้ส่วนหนึ่งก็มาจากคุณนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ลงทุนให้ผมผมก็คงไม่ได้มาไกลขนาดนี้อะครับ แล้วก็มีเงินมารักษาตาแม่ผมด้วยครับ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะไอเดียบรรเจิดของคุณต่างหากค่ะ คุณสมควรแล้วค่ะที่จะมีวันนี้
พี่บาส พี่บาส
หยุดนะคะ นี่คุณเป็นใครคะเนี่ย
แกนั่นแหละเป็นใคร ถอยไปนะ ฉันเป็นแฟนของพี่บาสอยาก
คุณอย่ามาพูดแบบนี้นะคิม ผู้หญิงแบบคุณน่ะ ไม่ใช่แฟนผมอีกต่อไป คุณออกไปไกลๆจากร้านผมเลย
พี่บาสทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ พี่บาสยังโกรธคิมอยู่อีกเหรอ คิมขอโทษนะที่คิมทิ้งพี่ไป แต่ตอนนี้คิมกลับมาแล้ว เราคืนดีกันเถอะนะ
หืมอีตอแหล แกคิดว่าฉันรู้ไม่ทันแกเหรอที่แกกลับมาเนี่ยเพราะอะไร
นี่แม่ พอมองเห็นแล้วปากดีขึ้นมาเลยนะ
หืมคนอย่างแกน่ะไม่คู่ควรกับลูกชายฉันแม้แต่ขี้เล็บหรอกคนอย่างแกมันไม่คู่ควร
พี่กับคิม เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก ตอนนี้ชีวิตพี่ดีขึ้นแล้ว คุณมาทางไหนคุณกลับไปทางนั้นเลยนะ
พี่บาสพี่จะทำแบบนี้กับคิมไม่ได้นะ คิมก็อุตส่าห์กลับมาขอโทษพี่แล้วนี่ไง พี่บาสยังโกรธคิมอยู่อีกเหรอ
พี่ไม่ได้โกรธ แต่พี่แค่รังเกียจ แล้วพี่ก็ขยะแขยงมากด้วย คนที่ทิ้งพี่ไปตอนที่พี่ลำบาก แล้วกลับมาหาพี่ในวันที่พี่สบายแล้ว คิดว่าคนแบบนี้เหรอ สมควรที่จะได้รับโอกาส ฝันไปเถอะ
พี่บาส
คุณปล่อยเขาไปเถอะนะคะ เขาสมควรที่จะเจอผู้หญิงที่ดี ส่วนคุณเนี่ยก็กลับไปอยู่ในที่ของคุณ
โหเว้ย แกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
คุณบิวเขาเป็นคนที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ครับ เสียใจด้วยนะ ที่คุณทิ้งผมไป
เชิญค่ะ ออกไปได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
มันไปแล้วลูกหมดเคราะห์กันสักทีนะลูกนะ
คุณโอเคไหมคะ
ผมโอเคครับ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิตของผมอีกต่อไปแล้วครับ ยังไงผมต้องขอบคุณคุณมากนะครับ คุณบิว
ถ้ามีอะไรเนี่ย เรียกฉันได้ตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เสียงนี่ ทำไมคุ้นจัง ขอโทษนะคะ เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ครับ ไม่เคย
คุณ แต่ทำไมฉันรู้สึกคุ้นมากๆเลยอะคะ คุณเคยเป็นทหารมาก่อนเหรอคะ เป็นไปไม่ได้อะ
ที่รัก นี่คุณทำอะไรอยู่อ่ะ แล้วนี่ไอ้ขอทานคนนี้มันเป็นใครอ่ะ นี่แกมาทำอะไรหน้าบ้านฉัน จะไปไหนก็ไปเลยนะ
เบคะ ใจเย็นๆนะคะ คุณไม่เห็นเหรอคะว่าเขาเสียขาไปข้างนึงอะ
แป๊บนึง
เฮ้ย
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นพวกขอทานต้มตุ๋นนี่เอง นี่ ไอ้พวกขอทานต้มตุ๋นอย่างแกนี่นะฉันละเกียดจริงๆเลย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เบ พอเถอะค่ะ เข้าบ้านกันดีกว่า
นี่ แกฟังฉันนะไอ้ขอทาน ถ้าฉันเข้าบ้านไปแล้วแล้วออกมาเจอแกอีกเนี่ยแกเจอดีแน่
ไปค่ะ
อะไรวะ ขอทานพวกนี้ มันไม่รู้เลยไงวะว่าที่ไหนควรอยู่หรือไม่ควรอยู่อ่ะผมละเกียดมันจริงๆ
เปคะ ฉันมีเรื่องจะบอกอะค่ะ
เรื่องอะไร
ขอทานคนนั้นอะเขาหน้าเหมือนตั้มมากเลยนะคะ
บิวนี่คุณพูดอะไรออกมาคุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าไอ้ตั้มมันตายไปแล้ว
แต่ว่า แววตา สีหน้าของเขาอะ เหมือนตั้มมากเลยนะคะ
ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ไอ้ตั้มเนี่ยมันตายไปแล้วอีกอย่างนะถ้ามันเป็นไอ้ตั้มจริงๆอ่ะมันทางเราไปนานแล้ว
เบคะ แต่ตั้มเขาเป็นแฟนเก่าฉันนะคะ ฉันว่าฉันจำไม่ผิดอะ แต่ถ้าตั้มเขากลับมา เบก็ควรดีใจไม่ใช่เหรอคะ ตั้มเขาเป็นเพื่อนรักเบนะ
บิวผมว่าคุณฟังไม่รู้เรื่องแล้วแหละไอ้ตั้มเนี่ยมันตายไปแล้วมันจะกลับมาได้ยังไง
งั้น คุณช่วยออกไปดูอีกทีได้ไหมคะ ดูให้แน่ใจไปเช็คให้แน่ใจว่าขอทานคนนั้นอะไม่ใช่ตั้มจริงๆนะคะเบ นะ
เฮ้ย นี่แกไม่ไปอีกเหรอฮะ แกบอกฉันมาดิว่าแกต้องการอะไร เฮ้ยตั้ม เป็นไปไม่ได้ แกตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยตั้ม นี่แกจะ ยกสมบัติให้บิวทั้งหมดเลยเหรอวะ
อืม ฉันไม่รู้ว่าไปชายแดนครั้งนี้ ฉันจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือเปล่า ฉันอยากให้เขามีชีวิตที่สุขสบาย ในวันที่เขาอาจจะไม่มีฉันอยู่ด้วย แกก็รู้ว่าฉันรักบิวมากแค่ไหน ไป ขึ้นรถกันเถอะ
แกไม่ต้องกลัวไปหรอกนะเว้ยไอ้ตั้ม แกเนี่ย ไม่ได้กลับไปหาบิวอย่างแน่นอน บิวเนี่ย ควรเป็นของฉันแต่แรกไม่ใช่แก
เฮ้ย กิ่งไม้มาจากไหนวะ
ไม่รู้อ่ะลองไปดูป่ะ
เพราะว่าเราสองคนเนี่ยช่วยกันยกก็น่าจะขับผ่านไปได้แล้วว่ะ
เฮ้ยตั้ม ฮะ
ไอ้เบ้ นี่
ฉันขอโทษนะเว้ย สมบัติทั้งหมดมันต้องตกเป็นของฉัน ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของฉันคนเดียวเว้ย <laughs> ต่อจากนี้ไปเนี่ย บิวก็ต้องตกเป็นของฉันเว้ย และสมบัติทั้งหมดนี่นะ มันก็ต้องตกเป็นของฉันเว้ย <laughs> ไป นี่ แกจะกลับมาแก้แค้นฉันเหรอไอ้ตั้ม
คุณพูดเรื่องอะไรครับ ผมไม่เข้าใจ คุณรู้จักผมด้วยเหรอครับ
นี่แกความจำเสื่อมเหรอ
ผมจำอะไรไม่ได้มานานแล้วครับ จำไม่ได้แม้กระทั่งว่าตัวเองเป็นใคร คุณพอจะรู้ไหมครับ ว่าผมเป็นใคร
<laughs> ที่แท้ความจำเสื่อมเองเหรอวะ ฉันไม่รู้หรอกเลยว่าแกเป็นใครอ่ะ แต่ที่รู้ๆเนี่ย แกใส่หัวออกไปจากบ้านฉันกับเมียฉันได้แล้วไป
ผู้หญิงคนนั้น เป็นเมียคุณเหรอครับ
ใช่ ผู้หญิงคนนั้นมันเป็นเมียฉัน เราสองคนรักกัน แล้วก็แต่งงานกันแล้วด้วย
เฮ้ย นี่คุณเข้ามาได้ยังไงอ่ะ คุณบุกเข้ามาในบ้านฉันเหรอ ฉันถามทำไมไม่ตอบ
คุณกับผู้ชายในรูปนี้ เป็นอะไรกัน
คุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ เป็นอะไรสำหรับคุณ
เขาเป็นคนรักเก่าของฉัน
แล้วทำไมคุณถึงได้มาแต่งงานกับเพื่อนของคนรักเก่าตัวเองอะ
คุณรู้ได้ยังไง ว่าเบเป็นเพื่อนของตั้ม หรือว่า คุณคือตั้ม คุณคือตั้มจริงๆใช่ไหมอะใช่ไหมตั้มคุณคือตั้มใช่ไหมอะฉันถามว่าใช่ไหม
ใช่ ผมเอง คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไงบิว คุณร่วมมือกับไอ้เบหักหลังผมเหรอ
คุณพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ เฮ้ย
คุณไม่ต้องมาโกหกผมบิว ไอ้เบมันลอบทำร้ายผม หลังจากที่ผมยกสมบัติทั้งหมดให้คุณ แล้วตอนนี้คุณก็แต่งงานกับมัน คุณจะไม่ให้ผมคิดแบบนั้นได้ยังไง
เดี๋ยวนะ นี่คุณพูดเรื่องอะไรอะ โดนลอบทำร้ายอย่างนั้นเหรอ เบบอกฉันว่าคุณโดนส่งตัวไปที่ชายแดนด่วนแล้วก็โดนยิงเสียชีวิตอะ จริงอะ ตั้มยังไม่ตายใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหมอะ
ทำใจเถอะนะบิว ไอ้ตั้มเนี่ยมันไปดีแล้ว ไอ้ตั้มนะมันถูกเรียกตัวด่วนไปชายแดนอะ แล้วพอมันไปถึงมันก็โดนยิงตายคาที่เลย
ไม่จริงอะฉันไม่เชื่อไม่จริงใช่ไหมอะไม่จริงใช่ไหมอะเบ
นี่ ก่อนตายอะนะ ไอ้ตั้มมันฝากฝังไว้ให้ผมเนี่ย ดูแลคุณด้วย แล้วผมก็ รับปากมันไว้แล้วว่าจะดูแลคุณให้ดีที่สุด ไม่เป็นไรนะ
ไอเบมันบอกคุณแบบนั้นเหรอ
นี่ เบโกหกฉันมาตลอดเลยเหรอ แล้วถ้าคุณโดนลอบทำร้ายอ่ะ คุณรอดมาได้ยังไงอ่ะ แล้วทำไมคุณถึงโผล่มาป่านนี้อะตั้ม
โอ้ โอ้ย เราเป็นใครเนี่ย แล้วมันอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย โอ้ย โอ้ย
ตอนนั้นผมโชคดีที่น้ำพัดผมเข้าริมคลอง ผมก็เลยรอดชีวิตมาได้ แต่ก็โชคร้าย ที่ความจำเสื่อม ผมถึงไม่สามารถกลับมาหาคุณได้ เลยกลายเป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่ไป จนกระทั่งไม่กี่เดือนนี้ ความจำผมกลับมา ผมถึงโผล่มาเนี่ยแหละ
ตั้ม ฉันขอโทษนะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่พวกแกเข้ามาในบ้านฉันได้ไงวะ
จับมาเลยครับคุณตำรวจ
เฮ้ยคุณตำรวจคุณมาจับผมทำไมอะ
ก็ข้อหาพยายามฆ่าไง
ไอ้ตั้มนี่แกไม่ได้ความจำเสื่อมเหรอวะ
ฉันเคย ฉันถึงไม่ได้ลากคอแกเข้าคุกไงเบ แต่ตอนเนี้ย ฉันกลับมาทวงทุกอย่างของฉันคืน
ไอ้ตั้มเฮ้ยแก
คุณทำแบบนี้ได้ไงคุณโกหกฉันคุณหักหลังเพื่อนตัวเองคุณทำแบบนี้ได้ยังไง
ก็เพราะว่ามันควรเป็นของฉันตั้งแต่แรกไง ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเธอหรือตำแหน่งทรัพย์สินทุกอย่างมันต้องเป็นของฉันตั้งแต่แรกเว้ยไม่ใช่ของไอ้ตั้มแกหาที่มาแย่งของฉันไปอ่ะ
เพราะความอิจฉาริษยาของแกแท้ๆไอ้เบถึงทำให้แกเป็นแบบนี้ เสียแรงที่ฉันเห็นแกเป็นเพื่อน ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะหักหลังฉันอะ ไปใช้ชีวิตต่อในคุกเถอะไว้เบ เอาตัวไปเลยครับคุณตำรวจ
ไม่เฮ้ยผมไม่ไปเฮ้ยปล่อยผมนะเฮ้ยคุณตำรวจปล่อยผม